วันนี้ ตอนอันนี้ไม่อันนี้ผมจะให้ดู คุณ dafuqboom นะครับ ที่มันมี Mister Egg อยู่ แต่ละ EP มันก็จะมี Mister Egg อยู่นะครับ
72/5 นะฮะ ถนนเจริญกรุงนี่มีรถอีก2
แล้วถ้าดูตอนนี้นะครับ
แล้วลงเลย
เอ้ยไม่ใช่
ที่นี่
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมหาก่อน ตอนที่ไอ้ Big Cameraman มันบุกมา
ไม่มีคนบาด
ตัวนี้มันแกะปรสิตออก
ได้รับความเสียหาย
เนี่ยเราเห็น TV Man นะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ เนี่ย แสงสีฟ้า เอ้ยไม่ใช่แสงสีน้ำเงินนะครับ
ของกทมที่อยู่แถวนั้นที่เสียหายนะครับ
โอ้โหผมว่าแบบ น่าจะเป็น Mister Egg ที่ผมว่าอาจจะน่า จะเป็น Mister Egg ที่
ทำให้โครงเหล็ก
น่าจะหาได้ยากมากเลยนะคะ
เป็นอาคารเก่า ถล่มลงมา
อันนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ
ที่เป็นตึกอาคาร
อันนี้มีเราจะเห็น Cameraman คนหนึ่งมันถือไม้ดูดซ่วมอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ แล้วก็มีเห็น Cameraman ต่อยรัวๆนะครับ
เนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศนะ
นี่นะครับ
เนี่ยเขาจ้างให้เฝ้าดูแลตึกชื่อนายวิทยาเกตแก้ว บอกว่า
แล้วก็ มีตอนที่
นี่คุณลุงวิทยาอาบน้ำอยู่ในอาคาร
แล้วก็มีตอนหนึ่งนะครับ
ดูแลอาคาร ได้ยินเสียงเหล็กมันดังแล้ว
แล้วก็มีตอนหนึ่งนะครับ ที่รู้ว่าคุณ dafuqboom ก็อยู่ในตอนนั้นนะครับ
ดังโครม ที่นอกตัว
หลังจากพี่คารุโตะมันจัดการโอจะโคกได้เป็นล้านเลยนะครับ นะครับ แล้วพวกเขากำลังเดินกองทัพไปโอเคไม่ใช่
มาด้วยความตก นี่มาถึงโอ้โห โชคดีเหลือเกินไม่เป็นอะไร
ทำไมคราวนี้เราไม่เห็นคน dafuqboom เนี่ย ผมรู้แล้วตอนเนี้ยที่ คุณ dafuqboom เขาอาจ จะ เห็น เมื่อกี้เราเห็น Cameraman ถือไม้ดูดซ่วมด้วยนะครับ อันนี้แบบเวอร์ชันช็อตมันจะเห็นได้ ยากนะครับ ถ้าเราไปแบบผมจะเอาแบบ คลิป แบบเนี้ย แล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะเห็นได้ แบบจะชัดมาก อันนี้ไม่ใช่ครับ
มันก็มีในเรื่องของความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แต่ก็น่าตกใจว่าลุงแกรอดมาได้ไง
แล้วก็มีตอนหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวหาก่อน ถูกแล้วลบไปหรือเปล่าเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
นี่รถนะครับ
อันนี้ไม่ใช่นะครับ
รถเก๋งด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้เราลงพื้นที่ไปก็อย่างที่เห็นนะปากซอยเจริญกรุง 72
อาจ เนี่ยเราจะเห็นคุณ dafuqboom อยู่ในนี้นะครับ เนี่ยคุณ dafuqboom นะครับ
ต้นนะครับ ประเมิน
หรือว่า Secret Agent มันมีตอนที่ชัดมากชัดเจนเลยนะครับ
อันนี้เฉพาะของการไฟฟ้าเขา
ก็คือตอนนี้นะครับ เราจะเห็น Secret Agent หรือคุณ dafuqboom นะครับ
บ้านเนี่ยตก 3คันนะครับที่เหลือก็เป็นในส่วนของเจ้าของอาคารนะเรื่องตึกกันศาสตร์
เนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมน่าเป็นแบบนี้น่าจะคุณ dafuqboom แน่ๆนะครับ
เจ้าของรถโตโยต้าวิ
ผมว่า
ซึ่งก็ถูก อาคารเนี่ยพังถล่มลงมาทับเหมือนกันนะครับ บอกว่าอาคารหลังนี้สร้างตั้งแต่ปีนู้นแล้วฮะ2516
แล้ว
ตัวอาคาร
มันมีวิดีโอลับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปให้ EP
ธนาคารก็ย้ายไป
หน้านะครับ
ซื้ออาคารแล้วก็เปลี่ยนมือ
มันมี EP ลับ เขาเรียกตอนนั้นว่า
กันว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เขาเรียกว่า Skibidi Toilet Secret Episode นะครับ
จากค่าเสียหายกับเจ้าของตัวอาคาร
ก็แค่นี้แหละครับ แล้วก็ขอจบเป็น แค่นี้นี่แหละ
24 ปีแล้ว
แต่ว่าผม
ตั้งแต่ธนาคารทหารไทยและเจ้าของ
มีอะไรให้ดูครับ
รับทราบว่าผมมาจอดคุยเจรจา
ขอหาก่อนนะมันมีแต่เอกอยู่นะครับ เดี๋ยว
ไม่เคยเกิดมาแล้วก็ไม่ทราบว่า
เอาเดี๋ยว
ฟังเจ้าของตึกนะ
เดี๋ยว
พี่ชาญชัยก็บอก
น่าจะไม่มีแล้วนะครับ
ใหม่ทั้ง3ต้นแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะ
มันจะไม่ปกตินี่แหละ
ในการที่จะซ่อมแซม